สวัสดีครับผม รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประธานผู้บริหารสูงสุดแห่งบริษัท จี ซี เอ ยี่สิบสี่ วันนี้จะมาพูดถึง การปิดการขายภายใน สาม นาที ด้วยวิธีการ รอยยิ้ม มหาเสน่ห์ ลองมาดูกันครับผม วิธีการที่หนึ่งรู้ไหมครับว่าทำไมทุกคนถึงปิดการขายไม่ได้ รอยยิ้มนั้นสำคัญที่สุด ผมจะมาสอนแบบสั้นๆแล้วกันนะครับ ลองมองที่ตาผม ไล่ลงมาที่รอยยิ้ม วิธีการที่หนึ่ง คุณต้องยิ้มแบบจริงใจ ลูกค้าจะสัมผัสคุณได้ คุณจ้องตาไปที่ลูกค้า พร้อมกับ สินค้าของคุณ อ่ะสมมุติอ่า อ่ะสมมุติเป็นอันนี้ก็ได้ หมูอบ กรอบแท่งทอง อันนี้ไม่ได้ขายนะครับ สมมติเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ หมูอบกรอบแท่งทอง คุณจ้องตาไปที่ลูกค้า คุณจะเอาสินค้า ของคุณมาขายให้ลูกค้า คุณต้องสื่อสารอย่างจริงใจ ดูนะครับ เป็นไงล่ะครับ เพียงเท่านี้ ลูกค้าคุณจะสัมผัสถึงความจริงใจของคุณได้ ลองมาข้อสอง จะเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่คุณ คุณเข้าใจไหม เพียงแค่คุณใช้แค่มุมปาก ลองดูนะครับ ยกตัวอย่างหมูอบ กรอบแท่งทองเหมือนกัน คุณกำลังเดินเข้าไปหาลูกค้า เห็นไหมครับ คุณสังเกต สังเกตมุมปาก นี่แหละครับ ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าในตัวคุณ ตอนนี้แหละทีเด็ดวิธีที่สาม มีคุณเสนอไปเลย เป็นไงล่ะครับ ทีเด็ดไหมล่ะครับ แค่นี้จบสามข้อ คุณพิชิตสามข้อเสน่ห์แห่งการยิ้มมหาเสน่ห์ปิดการขายได้ภายในสามนาที ถ้าชอบกดสับตะไคร้ข้างล่าง ถ้าไม่ชอบก็กดเหมือนกันติดตามแล้วคุณจะได้รับสาระดีๆ จากช่องเราหมูอบกรอบแท่งทอง สวัสดีครับผม